จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคย
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครรีเมคหนึ่งเรื่องนะครับต้องบอกว่าจากภาพยนตร์ที่เคยถูกสร้างไว้ในอดีต กลับกลายมาเป็นละครและปัจจุบันกำลังจะมาเป็นซีรีส์นะครับนั่นก็คือเรื่องโลกทั้งใบให้นายคนเดียวครับต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้นนะเรื่องนี้นะครับผมกำลังถูกกลับมาทำใหม่แล้วต้องบอกว่าปลุกตำนานกันเลยทีเดียวนะเครดิตข่าวที่หยิบยกมาพูดมาคุยกันนี้นะครับผมจากทาง True ID นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับนอกเหนือจากที่ละครเรื่องนี้จะถูกนำมารีเมคใหม่นะครับนั่นก็คือนักแสดงนำ2คนเนี่ยอย่างสิงโตปรัชญานะครับกับน้ำตาลทิพย์นารีเนี่ยซึ่งเขาทั้งคู่เนี่ยเป็นนักแสดงของทาง GMMTV นะครับปกติละครของเขาจะ on air กับทางช่อง GMM กับช่องวันแต่ครั้งนี้มาร่วมงานกับทางช่อง 8 นะครับเพราะว่าละครเรื่องโลกทั้งใบให้นายคนเดียว The Series เนี่ย on air กับทางช่อง 8 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหากันดีกว่าปลุกตำนานหนังดังสิงโตน้ำตาลโอมลุย fitting โลกทั้งใบให้นายคนเดียว The Series สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากเมื่อสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 นำอดีตภาพยนตร์ชื่อดังโลกทั้งใบให้นายคนเดียวที่เป็นหนึ่งในหนังดังแห่งความทรงจำของวัยรุ่นยุค 90 กลับมาปัดฝุ่นอีกครั้งในรูปแบบซีรีส์โดยใช้ชื่อว่าโลกทั้งใบให้นายคนเดียว The Series แถมการกลับมาครั้งนี้ยังสร้างความพิเศษเพราะได้เต๋าสมชายนุกสุธิดาและโมดปาโมดที่รับบทไม้ป้อนเม่นในอดีตกลับมาร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องนี้อีกด้วยพร้อมส่งไม้ต่อให้กับนักแสดงรุ่นใหม่ที่มาถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครในยุค 2020 ให้มีความพิเศษมากยิ่งขึ้นนำแสดงโดยโอม ทิติวัฒน์รับบทเป็นไม้ สิงโตปราชญารับบทเป็นเม่นและน้ำตาลทิพนารีรับบทเป็นปอนผ่านผลงานการกำกับโดยดร.องอาจสิงห์รำพองพร้อมทั้งมาปลุกอดีตวลีฮิตติดปากเราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะให้กลับมาฮิตกระหึ่มโซเชียลอีกครั้งและที่สำคัญโลกทั้งใบให้นายคนเดียว The Series สามารถรับชมได้ทั้งหน้าจอช่อง 8 กด 27 เริ่มออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ 12 ธันวาคมเวลา 3:40 ออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์จำนวน 12 ตอน โห ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับนอกเหนือจากที่เขาเนี่ยจะรีเมคมีนักแสดงของ GMMTV เนี่ยโดดมาร่วมงานกับทางช่อง 8 ด้วยซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ที่เขาแบบว่าอนุญาตให้มาเล่นได้เพราะว่าปกติต้องบอกว่าช่อง 8 เนี่ยถ้าใครมองก็อาจจะเป็นเครือของ RS หรือเปล่าแต่ว่าปัจจุบันเขาได้เปิดกว้างแล้วนะครับนักแสดงอิสระมาร่วมเล่นได้เยอะแยะแต่ว่านักแสดงของทางค่าย GMMTV เนี่ยมาเล่นได้ด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับและนอกเหนือจากนั้นยังได้นักแสดงในเวอร์ชันเก่าอย่างพี่เต๋าสมชายนะครับพี่นุกสุธิดาแล้วก็โมดปราโมทเนี่ยมาร่วมเล่นในเรื่องนี้ด้วยต้องบอกว่าพี่เต๋า ก็คงไม่พ้นบทตัวร้ายนะครับและกำลังจะออกอากาศเร็วๆนี้ในวันเสาร์ที่ 12 ธันวาคมนี้แล้วนะครับผมไม่นานเกินรอครับ fitting กันเรียบร้อยถ่ายทำกันเสร็จเนี่ยก็คงได้ดูกันตามกำหนดนะครับเราไปพูดถึงในเวอร์ชันเก่ากันบ้างดีกว่าในเวอร์ชันเก่านะครับผมภาพยนตร์เนี่ยเคยถูกสร้างไว้และนำมาฉายในปีพ.ศ. 2538 นะครับซึ่งเวอร์ชันนี้นะครับผมก็อย่างที่พูดไปนะครับผมก็ได้พี่เต๋าสมชายพี่นุชสุธิดานะครับผมแล้วก็พี่โมดปาโมดนะครับมารับบทเป็นนักแสดงนำ3ตัวละครหลักนะครับและเรื่องโลกทั้งใบให้นายคนเดียวเนี่ยก็ถูกกลับมาสร้างเป็นละครอีกครั้งหนึ่งกับทางช่อง7สีนะครับผมในปีพ.ศ. 2543 ครับเวอร์ชันนี้เนี่ยได้พี่ลิฟสุพจน์นะครับรับบทเป็นไม้โบปรารถนาครับรับบทเป็นป้อนและอั๋นสราวุธครับรับบทเป็นเม่นซึ่งในเวอร์ชันละครเวอร์ชันนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ดังเท่ากับเวอร์ชันภาพยนตร์แต่ถือว่าเนื้อหาเนี่ยมันยังคง dark และดราม่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยจะถูกดัดแปลงไปแค่ไหนให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยยังไงก็ต้องรอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องย่อกันสักนิดหนึ่งแล้วกันว่าเรื่องโลกทั้งใบให้นายคนเดียวเนี่ยเป็นเนื้อหาอะไรนะครับก็นั่นแหละ3ตัวละครหลักครับผมไม้เม่นแล้วก็ปอนไม้กับเม่นเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะครับผมแต่กลับไปหลงรักผู้หญิงคนเดียวกันนั่นก็คือป้อนนั่นเองฐานะทางครอบครัวของไม้กับเม่นนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลของพ่อนะครับทำให้ไม้เนี่ยต้องไปเข้าร่วมกับแก๊งขโมยรถนะครับที่หัวหน้าแก๊งเนี่ยมีชื่อว่าโตแต่สุดท้ายครับไม้เนี่ยก็ไม่สามารถรักษาพ่อเอาไว้ได้เพราะว่าพ่อเนี่ยก็จากเขาไปอยู่ดีนะครับไม้เนี่ยเมื่อรู้ว่าน้องชายนะครับผมชอบป้อนเขาก็พยายามหลีกทางแต่ป้อนเนี่ยเขาชอบไม้ครับและเมื่อเม่นเนี่ยรู้ความจริงถึงความสัมพันธ์ระหว่างไม้กับป้อนเนี่ยเขาก็โกรธพี่ชายของตัวเองและไม้ก็ต้องเจอปัญหามากมายนะครับรวมถึงการถูกตามล่าของโตด้วยนะครับไม้เนี่ยจึงต้องสะสางปัญหาชีวิตของเขารวมถึงความรักระหว่างคนรอบข้างของเขาอีกด้วยนะครับผมทั้งน้องชายแล้วก็คนรักของเขาด้วยเรื่องราวก็เข้มข้นนะครับผมถ้าใครเคยดูในเวอร์ชันเก่าที่เป็นภาพยนตร์นะมันก็จะ dark สุดๆเลยแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันละครมันก็จะ soft ลงมาหน่อยนะครับส่วนซีรีส์เนี่ยมันจะออกวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามเหมือนกันนะครับผู้คุณล่ะครับผมมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ